ทางร้านได้รับเหรียญพระ ซึ่งมีลักษณะเป็นรูปของพระภิกษุสงฆ์ที่นั่งสมาธิในท่านั่ง ดังนั้นการออกแบบของเราจึงมองว่า สถานที่ที่พระภิกษุสงฆ์ได้ปฏิบัติธรรมและนั่งสมาธิน่าจะเป็นสถานที่อันเงียบสงบและสงัด อีกทั้งทรงของเหรียญพระที่ได้นำมามีลักษณะเป็นเหลี่ยมๆมากถึงแปดเหลี่ยม เพราะฉะนั้นการกรอบก็จะต้องกรอบไปตามแนวเหลี่ยมของพระ เราจึงคิดว่าน่าจะออกแบบในลักษณะของปล้องไม้ไผ่ ลักษณะของต้นไผ่เป็นไม้มงคลที่แสดงถึงสัญลักษณ์แห่งการมั่งมีสีสุข ต้นไผ่นับว่าเป็นไม้มงคลเสริมสิริมงคลให้แก่ผู้ครอบครอง โดยเชื่อว่าเป็นไม้ให้คุณด้านการส่งเสริมให้ผู้สวมใส่หรือปลูกไว้ในบ้าน มีความมุ่งมั่น มีสติปัญญา โอบอ้อมอารี กตัญญูรู้คุณ และเป็นสัญลักษณ์แห่งความสง่างาม อีกทั้งในด้านความเชื่อของคนไทยโบราณ เชื่อว่าต้นไผ่หรือกิ่งไผ่เป็นไม้ให้คุณด้านความซื่อสัตย์สุจริต ประกอบสัมมาอาชีวะด้วยความตั้งใจดี มีคุณธรรม นั่นก็มาจากลักษณะพื้นฐานของต้นไผ่ที่เจริญเติบโตได้ในทุกที่ ก่อกิ่งก้านเหยียดตรงสูงตระหง่าน